สวัสดีครับซัยดาเนีย
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะซัยดาเนีย ลูกทรายกองดินค่ะ
วันนี้มีโอกาสครั้งแรกเลยที่มาเยือนเวทีมวยราชดำเนิน
ค่ะ
กับรายการ RWS RajadamnernWorldSeries เป็นไงบ้างครับ
ค่ะ
การเตรียมตัวฟิตซ้อมความพร้อมร่างกาย
ก็เต็มร้อยค่ะวันนี้
เห็นว่าคู่ชกเราเคยชกกันมาเมื่อไฟต์ล่าสุด แต่ว่าเราเป็นฝ่ายแพ้ไปแบบน่าเสียดาย
ค่ะ แต่ ค่ะ ครั้งที่แล้วเตรียมตัวไม่ค่อยดีค่ะ เพราะว่ามากระทันหันด้วย เขาส่งมาให้ช่วยก็เลยช่วยไป
ก็เห็นว่าก่อนหน้านี้เราก็ต่อยมวยสากลอยู่ประมาณครึ่งปี
ค่ะ หยุดมวยไทยไปนานค่ะ3 เดือนแล้วก็ไม่ได้
แล้วก็ กลับมารู้ตัวกระทันหันด้วย
ชกมวยไทย
แต่ว่าแพ้ไปแบบสนุก
ค่ะ
วันนี้พรุ่งนี้มีโอกาสอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ที่เวทีมวยราชดำเนินกับรายการ RWS RajadamnernWorldSeries
ค่ะ
กติการูปแบบมวยไทย เต็มรูปแบบแต่ว่าแค่3ยกเท่านั้น เราวางเกมวางแผนยังไงบ้างครับ กับการให้คะแนนตั้งแต่ยกแรกครับ
ก็เรื่อยๆค่ะ เรื่อยๆตั้งรับไว้เหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าฟิตแรงมาวันนี้ ค่ะ
ก็คือ การเตรียมตัวฟิตซ้อมนี่เราดีกว่าไฟต์ที่แล้วแน่นอน
แน่นอนค่ะ เต็มที่แน่นอนค่ะ
แล้วอาวุธของคู่ชกเราครับ เราคิดว่าอาวุธไหนครับที่สร้างความกังวลกดดันให้กับเรา
น่าจะเป็น ซ้ายหน้านำเขาค่ะ
แล้วเราครับเราเตรียมอาวุธไหนมาเพื่อที่จะขึ้นไปล้างอายพรุ่งนี้ครับ
อ๋อ ก็เตรียมมีศอกมีศอกมาด้วยค่ะวันไฟต์นี้
เห็นว่าค่ายมวยลูกทรายกองดินนี่ศอกกลับของนักมวยหญิงดีทุกคนพรุ่งนี้เราคิดว่าโอกาสถ้าเกิดมีโอกาสศอกกลับของเราคิดว่าน่าจะได้ผลไหมคิดว่าน่าจะส่งคู่ชกลงไปนับลงไปน็อกได้บ้างไหม
นะ นี้ก็ต้องรอดูบนเวทีค่ะ
มันอยู่ที่จังหวะหรือว่ายังไง
อยู่ที่จังหวะมวยด้วยค่ะ ต้องรอดู
ต้องรอดูบนเวที
ค่ะ
พรุ่งนี้กับการมาเยือนราชดำเนินครั้งแรกตื่นเต้นไหมความรู้สึก
รู้สึกตื่นเต้นค่ะนิดหน่อย
แต่ไม่น่าจะมีอะไร
ไม่น่ามีปัญหาค่ะ
ฝากถึงแฟนๆที่รอติดตามเชียร์เราหน่อยครับ
ก็ฝากทุกคนติดตามและเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับชายแดนในลูกทางดินด้วยนะคะ ก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ
ครับผมขอโชคดีครับผมครับ
ค่ะ